สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งาน Program Datamanager ที่ใช้สำหรับจัดการข้อมูลของเครื่องเป่า Alcoquant หกศูนย์สองศูนย์ Plus ทั้งเรียกดูข้อมูล ดาวน์โหลดผลลงคอมพิวเตอร์ รวมถึงลบข้อมูลออกจากตัวเครื่อง เรามาดูอุปกรณ์จำเป็นกันดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้าง เครื่องเป่า Alcoquant หกศูนย์สองศูนย์ Plus สายเชื่อมต่อ
การติดตั้ง Program Datamanager ให้ไปที่ Website ProMate Solution เลือกที่สินค้าเครื่องวัดแอลกอฮอล์ จากนั้นเลือกไปที่สินค้าเครื่องวัดแอลกอฮอล์ Alcoquant หกศูนย์สองศูนย์ Plus กดดาวน์โหลดโปรแกรม เมื่อดาวน์โหลดโปรแกรมเสร็จสิ้น ทำการแตกไฟล์ zip หรือแยกไฟล์ออกมา เมื่อแยกไฟล์เสร็จสิ้น ให้ไปที่โฟลเดอร์ Program Datamanager เลือกโฟลเดอร์ Alcoquant จากนั้นไปที่โฟลเดอร์ Alcoquant หกศูนย์สองศูนย์ Plus จากนั้นเลือกโฟลเดอร์ ยู เอส บี Driver ทำการติดตั้งโปรแกรม ซี ดี เอ็ม สองศูนย์แปดสองสี่ Setup จอดำจะปรากฏขึ้นเพื่อติดตั้งไดรเวอร์ และจะหายไปเมื่อติดตั้งเสร็จสมบูรณ์ จากนั้นเราย้อนกลับไปที่โฟลเดอร์ Data Manager สี่จุดศูนย์สี่หก ทำการติดตั้ง Setup Data Manager หากเครื่องแสดง Windows Protect ให้กด More Info แล้วกด Run Anyway เครื่องจะทำการติดตั้งไดรเวอร์ต่อไป ให้กด Next ต่อไปเรื่อยๆ เมื่อติดตั้งเสร็จสิ้น กดปุ่ม Close
ถือว่าเป็นการลงโปรแกรมเสร็จสมบูรณ์ จากนั้นคลิกเข้าไปในไอคอน จะพบหน้าต่างที่มีรูปเครื่องเป่า Alcoquant หกศูนย์สองศูนย์ Plus หลังจากนั้นเชื่อมต่อเครื่องเป่าเข้ากับคอมพิวเตอร์ด้วยสาย Data เรียบร้อยแล้ว เปิดเครื่องเป่ากดปุ่มลูกศรลงเรื่อยๆไปที่คำสั่ง พี ซี และกดปุ่มด้านขวาเพื่อยืนยัน จะพบกับสัญลักษณ์การเชื่อมต่อที่หน้าจอของเครื่องเป่า เมื่อเชื่อมต่อสำเร็จ หน้าจอคอมพิวเตอร์จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้น ไปที่คำสั่ง Setting ด้านบน เลือกเมนู Language เลือกภาษาไทย หน้าต่างนี้เป็นการแสดงรายละเอียดทั้งหมดของตัวเครื่อง ได้แก่ รุ่น หมายเลขเครื่อง ซอฟต์แวร์เวอร์ชัน แสดงจำนวนการวัด สถิติการวัดทั้งหมด หน่วยวัด ภาษา วันที่ เวลา วันสอบเทียบครั้งต่อไป อีกทั้งลูกค้าสามารถลบข้อมูลการตรวจวัดแอลกอฮอล์ในตัวเครื่อง โดยกดปุ่มลบ ข้อมูลที่บันทึกในตัวเครื่องทั้งหมดจะถูกลบอย่างถาวร หัวข้อต่อไปเป็นหัวข้อหน่วยความจำข้อมูล ลูกค้าสามารถเรียกดูข้อมูลได้สองแบบคือ หนึ่ง เรียกดู ยี่สิบ ข้อมูลล่าสุด เมื่อดูข้อมูลล่าสุดเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มลบรายการเพื่อกลับสู่หน้าจอหลัก สอง การเรียกดูข้อมูลทั้งหมดที่บันทึกอยู่ในตัวเครื่อง สามารถเลื่อนดูรายการทั้งหมดจากหน้านี้ได้เลยครับ ถ้าลูกค้าต้องการบันทึกข้อมูล สามารถบันทึกข้อมูลได้ สาม แบบ หนึ่ง ไฟล์ Excel โดยไปที่คำสั่งบันทึกข้อมูล จะปรากฏหน้าต่าง Save As ลูกค้าสามารถเซฟไว้ในโฟลเดอร์ตามที่ต้องการได้เลย ไฟล์ Excel จะเป็นข้อมูลดิบที่ลูกค้าสามารถนำไปใส่ในฟอร์มของบริษัทได้เลยครับ สอง ไฟล์ พี ดี เอฟ แบบเลือกรายการเดียว โดยเลือกข้อมูลการตรวจวัดหนึ่งรายการ จากนั้นไปที่คำสั่งพิมพ์ จะปรากฏหน้าต่าง Save As ลูกค้าสามารถเซฟไว้ในโฟลเดอร์ตามที่ต้องการได้เลย ไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ได้จะแสดงข้อมูลการตรวจวัดตามรายการที่ลูกค้าเลือก และสามารถเพิ่มเติมข้อมูลในช่องว่างได้ด้วยครับ สาม ไฟล์ พี ดี เอฟ แบบแสดงข้อมูลทั้งหมด โดยไปที่คำสั่งพิมพ์ทั้งหมด จะปรากฏหน้าต่าง Save As ลูกค้าสามารถเซฟไว้ในโฟลเดอร์ตามที่ต้องการได้เลย ไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ได้จะแสดงข้อมูลการตรวจวัดทุกรายการที่เราเลือก ไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบ ข้อมูลล่าสุด หรือข้อมูลในตัวเครื่องทั้งหมด ซึ่งไฟล์นี้ลูกค้าไม่สามารถเข้าไปเพิ่มเติม หรือแก้ไขข้อมูลได้ครับ หัวข้อถัดไป ข้อความเริ่มต้น ไปที่หัวข้อข้อความเริ่มต้น เพื่อที่จะตั้งค่าข้อความเริ่มต้นของเครื่องเมื่อเปิดเครื่องเป่า ลูกค้าสามารถใส่ข้อความสูงสุดได้สี่ข้อความ เมื่อใส่เสร็จสิ้นให้ไปที่ปุ่มบันทึก เมื่อลูกค้าใช้งานโปรแกรมเสร็จสิ้นแล้ว ให้คลิกไอคอนนี้เพื่อปิดการเชื่อมต่อ จากนั้นสามารถถอดสายเชื่อมต่อจากอุปกรณ์ได้เลยครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับวิธีการใช้โปรแกรมจัดการข้อมูล ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ อีกทั้งยังครอบคลุมความต้องการของผู้ใช้ ที่สามารถบันทึกได้ทั้ง พี ดี เอฟ และ Excel หากผู้ใช้งานท่านใดสนใจ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามลิงก์ที่ขึ้นให้ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ